สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูว่า iPad mini 2 ในปี 2023 นี้ยังพอทำอะไรได้อยู่บ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้การโหลดแอปหรืออะไรต่างๆ ค่อนข้างจะยากนิดนึงแล้ว ก็ถึงโหลดมาได้บางแอปก็ใช้งานไม่ได้อีกนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูทางด้านตัวสเปคของเจ้า iPad mini 2 กันสักหน่อยนะครับ หลายคนลืมไปแล้วด้วยว่า iPad mini 2 ใช้ชิป อะไรใช้แรมเท่าไหร่นะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วยก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ เริ่มที่ หน้าจอก่อนครับ 7.9 นิ้วแบบ Retina นะครับ ตัวชิปจะเป็น Apple A7 แรมให้มา1 จิกนะครับ กล้องหน้า 1.2 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 5 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ประมาณ 6,500 มิลลิแอมป์ความจุ มีให้เลือกตั้งแต่ 16 ถึง 128 จิกนะครับ แล้วก็มีทั้งรุ่นใส่ซิมได้และใส่ไม่ได้ สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้พอ พูดง่ายๆก็คือ iPhone 5s ขยายร่างนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ iPad mini 2 ตอนนี้อัปเดตได้สูงสุดแค่ 12.5.7 แล้วก็ยังมีอีก 5 รุ่นนะครับที่ใช้ iOS 12 อยู่ ก็จะมี iPhone 5s iPhone 6 6 Plus นะครับ iPad mini 3 แล้วก็ iPad Air 1 แต่ว่าแอปต่างๆ ส่วนมากก็จะรองรับ iOS 14 หรือ 15 16 กันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะซื้อ หรือว่าคิดที่จะซื้อ อย่างแรกนะครับ เราต้องมีเครื่อง iPhone หรือ iPad ที่มี OS 15 ขึ้นไปก่อนนะครับ หรือถ้าเราไม่ได้ใช้ iPhone อยู่แล้วให้ลองหายืมของเพื่อน หรือว่าของคนในครอบครัว คนที่เขาให้ เรายืมได้นะครับ คือยังไงก็ต้องมี iPhone iPad รุ่นที่ใหม่กว่าไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องมีก่อนนะครับ ถึงจะซื้อ iPad mini 2 มาใช้ได้ ส่วนวิธีโหลดแอปวิธีแรกก็คือ ถ้าเรามี iPhone iPad รุ่นใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ ให้เราจด Apple ID ของเครื่อง iPhone เอาไว้ หรือถ้าจำได้ก็ไม่ต้องจดนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบมั่นใจแล้วว่าถูกต้องนะครับ ก็ให้เรากดถัดไปตรงมุมขวาบนได้เลย แล้วให้เรามาดูที่เครื่อง iPhone ครับ จะขึ้นแบบนี้ให้กดอนุญาตเลยครับ จะมีรหัส 6 ตัว ให้เราเอาไปใส่ที่ iPad เลยนะครับ ใส่เสร็จแล้วกดตกลงที่ iPhone ครับ แล้วก็เก็บ iPhone ออกไปได้เลย ส่วนตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับ รอให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดลืมรหัสของ iPhone หรือไม่ ครับกดเลย ขึ้นแบบนี้มาให้เลือกป้อนรหัสภายหลังนะครับ อย่ากดยกเลิกนะครับ ถ้าเรากดยกเลิกเนี่ยเราจะต้องทำใหม่ตั้งแต่ต้น เพื่อนๆหลายคนเลยนะครับ ไม่ผ่านหน้านี้เพราะว่ากดปุ่มยกเลิก นะครับ ตอนนี้ทั้ง iPad แล้วก็ iPhone ใช้ Apple ID เดียวกันอยู่นะครับ พอเราทำขั้นตอนที่แล้วเรียบร้อย เราก็เข้าไปโหลดแอปได้เลย ให้เข้ามาที่รูปคนทางมุมขวาตรงนี้นะครับ สีฟ้าๆให้เลือกไปที่สินค้าที่ซื้อแล้ว นะครับ ก็จะเจอแอปต่างๆที่ ID นี้หรือที่เครื่อง iPhone นี้นะครับ ที่เคยโหลดแอปไว้แล้ว ให้สังเกตครับจะมีสัญลักษณ์ก้อนเมฆกับลูกศรชี้ลง เดี๋ยวผมจะลองกดโหลดให้ดูสักแอปละกัน เอาเป็นอันนี้ก็ได้ครับ ถ้าจะโหลดก็กดตรงก้อนเมฆนี่แหละครับ จะขึ้นแจ้งเตือนมาให้เราโหลดเป็นเวอร์ชั่นเก่า ก็กดดาวน์โหลดไป แต่ว่าผมจะไม่ดาวน์โหลดนะครับ จะยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ส่วนถ้าเกิดเราอยากได้แอปเพิ่มจากที่เคยดาวน์โหลดไว้ในสินค้าที่ซื้อแล้วไม่มีนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้ PicsArt เพิ่มนะครับ สังเกตว่าตรงที่เรากดโหลดนะครับ จะขึ้นคำว่ารับ แสดงว่ายังไม่เคยถูกดาวน์โหลดมาก่อน ถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้วจะขึ้นเป็นก้อนเมฆนะครับ สังเกตตรงนี้ ก็ให้เราหยิบ iPhone มา แล้วก็ ค้นหาแอปที่อยากได้นะครับ เจอแล้วนะครับ PicsArt กดโหลด PicsArt ที่ iPhone เลยครับ ก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ โหลดเสร็จแล้วก็เก็บ iPhone ได้ ทีนี้ที่ iPad ให้เรากดออกกดเคลียร์แอปไปเลยนะครับ แล้วเราก็กดเข้ามาใหม่ ก็กดค้นหาแอปที่เราโหลดเมื่อกี้เลยนะครับ PicsArt นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปก้อนเมฆแล้วเห็นไหมครับ ตอนแรกขึ้นเป็นลับ ก็กดโหลดได้เลยนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาให้เราโหลดเป็นเวอร์ชันเก่า ผมกดโหลดให้ดูก็ได้ครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เห็นโหลดให้ดูเลย ก็รอให้โหลดให้ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยมาลองเปิดใช้งานดูครับ ก็จะมีบางแอปนะครับที่โหลดได้ก็จริงครับ แต่ว่าจะใช้งานไม่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ Line ครับ จริงๆมีอีกหลายแอปนะครับ ถ้าจะให้ผมลองทั้งหมดก็คงจะไม่ไหว นี่นะครับเข้าใช้งานได้ปกติ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเก่าครับ ฟีเจอร์บางอย่างอาจจะถูกตัดออกไปนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ คนที่อยากได้แอปที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ไว้ใน Apple ID ของตัวเองนะครับ จะได้ไม่ต้องไปยืม Apple ID ของคนอื่นอีก ก็จะทำคล้ายๆกันก็คือ เอา Apple ID ของเราครับ ไปใส่ใน iPhone iPad รุ่นที่ใหม่กว่า พอใส่ได้แล้ว ทีนี้ก็ โหลดแอปจนพอใจเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้โหลดเยอะๆไว้ก่อนนะครับ อันไหนใช้หรืออันไหนไม่ได้ใช้ก็ให้โหลดมาก่อน ถ้าเราโหลดจนพอใจแล้วก็เอา Apple ID นะครับ อันนั้นมาใส่ใน iPad ของเราเหมือนเดิม ก็จะโหลดได้เหมือนกันนะครับ พอครั้งหน้าถ้าสมมติเราไปซื้อ iPhone หรือ iPad รุ่นเก่าๆอีก เราก็จะได้ไม่ต้องไปพึ่งเครื่อง iPhone ของคนอื่นอีกนะครับ เพราะว่า Apple ID ของเราเคยโหลดแอปไว้แล้วนะครับ คือโหลดครั้งเดียวมันก็จะอยู่ใน Apple ID ของเราตลอดนะครับ แล้วก็มีคนสงสัยว่าถ้าเรายืม Apple ID ของคนอื่นมา เวลาเราลงชื่อออกแอปที่เราโหลดมาจะหายไปด้วยหรือเปล่า จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมลองลงชื่อออกให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงชื่อออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแอปที่เราโหลดมาจะยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ก็ดูที่ Facebook เลยครับ เห็นไหมครับว่าใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา เหมือนที่หลายๆคนกังวลครับ เวลาลงชื่อออกแอปจะหายไหม คำตอบก็คือแอปไม่หายนะครับ ไหนๆเข้ามา Facebook แล้วก็รีวิวการใช้งานไปด้วยเลย ถ้าเราใช้งานเบาๆอย่างพวก Facebook Messenger พวกแอปพื้นฐานทั่วไปหลายๆแอปนะครับ ยังคงใช้งานได้บน iPad mini 2 ก็ตอนนี้จะมี LINE ครับ อย่างที่บอก LINE ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นอย่าง TikTok IG ยังใช้งานได้อยู่ TikTok เวลาเข้าแอปก็จะนานหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนเล่นคลิปแรกเนี่ยจะต้องรอนิดนึง ตอนแรกก็จะกระตุกนิดนึงนะครับ ต้องให้เวลา ถ้าเกิดเราไม่รอเนี่ย เราก็จะเลื่อนไม่ไปอยู่ดีนะครับ
Okay.
ถ้าเกิดมันโหลดอะไรเข้าที่เราก็เล่นได้ปกติเลย
มันมีเด็กขี้แล้วไม่ยอมบอกนะฮะหลายวันมาแล้ว
ที่นี่ที่ไหน
ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ TikTok IG ถึงจะเป็นเวอร์ชั่นเก่า แนวนอนได้ไหม ไม่ได้นะครับ บังคับให้เล่นแนวตั้งอย่างเดียว เนื่องจากที่เป็นเวอร์ชั่นเก่าครับ ฟีเจอร์หรือฟังก์ชันบางอย่างของ IG จะไม่มีนะครับ แต่ว่าสตอรี่หรืออะไรยังลงยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า LINE โหลดได้แต่ตอนนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ iPad mini 2 ยังดู YouTube ในแอปได้อยู่นะครับ ก็มีหลายๆคนอีกเหมือนกันครับ เข้าใจผิดว่า iPad mini 2 ดู YouTube ในแอปไม่ได้แล้ว รุ่นที่ดูไม่ได้ก็คือ iPad mini 1 นะครับ อย่าเข้าใจผิด แต่ว่าความละเอียดของ YouTube ตอนนี้ส่วนมากนะครับ หลายๆคลิปจะดูได้แค่ 720p ส่วนคลิป 1080p ก็มีนะครับ แต่นานๆจะเจอสักคลิปหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า วัดจากอะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าดูได้ 720p แล้วกันนะครับ แล้วก็ อย่างแอปพวกแอปดูซีรีส์ดูละคร ก็มีหลายแอปนะครับที่ยังใช้ได้ ผมจะยกตัวอย่างเป็นแอปนี้แล้วกัน ส่วนที่ใช้งานไม่ได้แน่ๆเลยก็คือ Netflix ครับกับ Disney Plus เท่าที่ผมลองใช้ลองโหลดมาดูนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นอีกครับว่า มีอีกหลายแอปนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถทดลองให้ดูได้หมดทุกแอปได้ เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบดูเอากับแอปที่เราต้องการจะใช้นะครับ
องค์ชาย จะให้กระหม่อมทวนกำหนดการของวันนี้ไหมพะยะค่ะ รู้จักรักวิปโยคไหม ฮะ เป็นชื่อละครโทรทัศน์เมื่อ2-3 ปีก่อน ทำไมเหรอพะยะค่ะ
ในส่วนของกล้องถ่ายรูป ผมจะลองให้ดูนิดนึงแล้วกัน จริงๆก็ไม่ค่อยมีใครเอา iPad มาถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับ ส่วนภาพที่ถ่ายได้ถ้าเป็นภาพนิ่งธรรมดา ผมถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็ใช้ถ่ายวิวถ่ายสถานการณ์ต่างๆได้อยู่ กล้องหลังเอาจริงๆยังใช้ได้อยู่นะครับ สีเสืออะไรยังดีอยู่เลย ส่วนกล้องหน้าตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ ความละเอียด 1.2 ล้าน แนะนำว่าให้เอาไว้ใช้วิดีโอคอลดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกม Free Fire เรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งค่าก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับ เปิดต่ำสุดหมดอยู่แล้ว แล้วก็ ปิดหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าถามผมว่ามันเล่นได้ไหม เอาจริงๆสำหรับผม ผมว่าเล่นได้นะครับ แต่แบบฝืนๆเล่นหน่อย บางคนก็บอกว่าโหพี่พอเถอะสงสารเครื่องอย่าไปฝืนมันเลยนะครับ เล่นเกมเบาๆดีกว่า จริงๆผมก็อยากแนะนำแบบนั้นแหละครับ แต่ว่า ผมไหนๆแล้วก็ผมลองเล่นให้ดูไปเลยแล้วกัน ก็ดูเอานะครับ ถ้าใครเล่นได้ก็เล่น ถ้าใครเห็นว่ามันฝืนไปมันไม่ไหวแล้วก็ พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ ทางที่ดีถ้าให้ผมแนะนำเล่นเกมเบาๆดีกว่า ชัวร์สุดแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ iPad mini 2 ในปี 2023 นี้ โดยภาพรวมเนี่ยผมแนะนำให้ใช้แค่เล่นเฟซเล่น TikTok เล่น IG นะครับ ดูพวก YouTube พวกซีรีส์ซื้อให้น้องๆ ลูกๆหลานๆไว้ดูการ์ตูนนะครับ หรือซื้อมาไว้ซื้อของออนไลน์ Shopee Lazada นะครับ เป๋าตังไว้ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้พวกนี้จะดีกว่านะครับ บางคนถามอีกว่า พี่ครับมันตัดต่อได้ไหม ใช้แอปเอกสารทำเอกสารได้ไหม เอามาดาบรูปวาดรูปได้ไหม คือต้องบอกว่ามันไม่เหมาะแล้วนะครับ ให้เอามาใช้งานตามที่ผมบอกก็พอ แล้วก็ก่อนที่จะซื้อครับ ก็ต้องหาข้อมูลหาวิธีโหลดแอปก่อนนะครับ บางคนไปซื้อมาเลย พอมาถึงโหลดแอปไม่ได้ เดือดร้อนเลยครับทีนี้ แล้วก็กลับไปโทษร้านที่ขายว่าของใช้ไม่ได้เอามาขายทำไม ซึ่งผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมาให้ดูนะครับ ก็ช่วยๆกันแชร์ออกไปด้วยนะครับ ยังมีคนที่ไม่รู้อีกเยอะเลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ